หก เคล็ดลับขยับค่าไตค่ะ ข้อแรกดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะคำว่าดื่มน้ำให้เพียงพอหมายถึงว่าไตระยะ หนึ่งถึงสาม เอ ส่วนใหญ่ยังไม่บวมค่ะ เรายังดื่มน้ำได้เหมือนคนปกติ โดยดูได้จากน้ำหนักตัว ทุกๆน้ำหนักตัว ยี่สิบห้า กิโลกรัม ก็ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หนึ่ง ลิตรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัม ก็ดื่มน้ำอย่างน้อย สอง ลิตรต่อวันแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำน้อยก็จะทำให้ไตทำงานหนัก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าใจผิดค่ะว่าเมื่อเป็นโรคไตต้องดื่มน้ำน้อยๆ กลัวว่าจะบวมหรือว่าน้ำท่วมปอดนะคะ แต่ไตในระยะแรกๆท่านยังดื่มได้ค่ะทีนี้ไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ถ้าไม่มั่นใจนะคะ ให้ตวงปัสสาวะ ตวงปัสสาวะตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนนะคะ คือทั้งวันเลย ถ้าเกิดว่าในกลางคืนเรามีปัสสาวะด้วยก็เก็บปัสสาวะด้วยนะคะ ทั้งวันเลยได้เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ทั้งวันเลยปัสสาวะได้ หนึ่ง ลิตร ท่านก็จะดื่มน้ำได้ หนึ่ง ลิตรครึ่ง ก็คือบวกไปครึ่งลิตรหรือว่า ห้าร้อย ซีซี นั่นเองค่ะและสำหรับเพื่อนๆที่บวมแล้วให้อยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ คุณหมอก็จะบอกว่าท่านต้องจำกัดการดื่มน้ำเท่าไหร่ อาจจะ เจ็ดร้อย หรือ แปดร้อย ซีซี แบบนี้ได้เลยนะคะ ข้อที่สองคือลดการทานโปรตีนค่ะ ลดการทานโปรตีนเราจะดูได้จากค่า บี ยู เอ็น ถ้าเกิดว่าค่า บี ยู เอ็น เริ่มสูงแล้วก็คือเริ่มเกิน ยี่สิบ เราจะต้องมาดูแลเรื่องของโปรตีน โดยเฉพาะโปรตีนเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มเกิน ยี่สิบ เราก็ลดเนื้อสัตว์ใหญ่ก่อน แล้วก็ลดปริมาณการทานหมู ไก่หรือว่าปลาลงแล้วก็ถ้าเกิดว่า บี ยู เอ็น สูงมากไปกว่า ห้าสิบ นะคะ ก็ควรจะเหลือแค่ปลาหรือไข่ขาวแล้ว ต้องดูตามสัดส่วนด้วย ในแต่ละท่านทานได้ไม่เหมือนกันนะคะ ข้อที่สามก็คือหลีกเลี่ยงการทานอาหารแปรรูปทุกชนิด ให้ทานเป็นอาหารสดใหม่ อาหารที่เป็นอาหารธรรมชาตินะคะ เพราะว่าอาหารแปรรูปนอกจากมีผงชูรส ผงปรุงรสแล้ว ก็ยังมีสารกันบูดต่างๆ สารกันเสียใส่เข้าไป ซึ่งอันตรายมากๆเลยนะคะ คนปกติจริงๆก็ควรจะลดแล้ว แต่ท่านที่เป็นโรคไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนะคะ เราขอให้เลี่ยงเลยในส่วนของอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะ ข้อที่สี่ควบคุมการทานโซเดียมค่ะ ปกติแล้วนะคะ โซเดียมจะถูกขับออกทางไต ขับออกไปกับปัสสาวะเรา เมื่อไตเราเสื่อมแล้วประสิทธิภาพการขับโซเดียมก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องควบคุมโซเดียม ทีนี้โซเดียมส่วนใหญ่เราจะรู้ว่ามีมีในอาหารที่เค็ม จริงๆเขาก็ไม่ได้มีแค่ในอาหารที่เค็มนะคะ โซเดียมจืดก็มีค่ะ อย่างเช่นผงชูรส ผงปรุงรสต่างๆ ในผงชูรสนะคะ มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตอยู่ แล้วก็เขาเรียกว่าโซเดียมจืดนะคะ โซเดียมจืดก็อยู่ในผงฟูค่ะผงฟูที่เราเอามาทำเค้กเบเกอรี่ต่างๆ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตก็จะต้องลดการทานกลุ่มเค้กและเบเกอรี่แล้ว แล้วก็โซเดียมก็ยังมีในกลุ่มอาหารที่แช่แข็งอาหารแปรรูปต่างๆ ก็จะมีโซเดียมค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องเลี่ยงอาหารที่ไม่ใช่อาหารธรรมชาติ อาหารธรรมชาติเขามีโซเดียมอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มากนะคะ แต่อาหารแปรรูปอาหารตากแห้งอาหารแช่แข็งอาหารกระป๋องก็มีโซเดียมค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงการทานอาหารกระป๋องด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทานโซเดียมมากเกินไป เราก็อาจจะมีอาการบวมน้ำเกิดขึ้นได้ แล้วก็โซเดียมคั่งอยู่ในร่างกายนะคะ ข้อที่ห้าหลีกเลี่ยงการทานยาในกลุ่ม เอ็นเซด ค่ะ ยาในกลุ่ม เอ็นเซด ก็คือเป็นยากลุ่มแก้ปวด ยาแก้ปวดต่างๆ ยาคลายกล้ามเนื้อ ปวดข้อ ปวดเข่านะคะ เหล่านี้ก็ต้องเลี่ยงแล้ว เพราะว่ายาในกลุ่ม เอ็นเซด นั้นมีผลต่อไตเราโดยตรง ถ้าเราไม่รู้ว่ายากลุ่ม เอ็นเซด มีอะไรบ้าง เวลาที่คุณหมอจ่ายยา หรือว่าเราไปซื้อยามาทานเองอย่างเงี้ย ให้เราเช็คก่อนนะคะว่ายากลุ่มนั้นๆ เป็นยากลุ่ม เอ็นเซด หรือไม่ ถามเภสัชกรนะคะ ทุกครั้งที่เราซื้อยา แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ชัวร์ๆนะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะคะ ให้ไปพบคุณหมอ และบอกด้วยว่าท่านเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ คุณหมอก็จะช่วยดูแลยาให้นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงยาในกลุ่ม เอ็นเซด ให้มากที่สุดนะคะ ข้อที่หกก็คือตรวจติดตามค่าไตเป็นระยะตามที่คุณหมอนัด บางท่านอาจจะหนึ่งเดือน สามเดือน หรือว่าหกเดือน ขึ้นอยู่กับระยะไตค่ะ อย่าเบี้ยวคุณหมอนะคะ การที่เราไปพบคุณหมอแล้วรู้ค่าไตดีมากๆ เราจะได้มาปรับเปลี่ยนนะคะ ว่าการที่เราดูแลร่างกายในช่วงที่ผ่านมานั้น อาจจะเป็นหนึ่งเดือน สามเดือน หรือหกเดือน ถูกต้องหรือไม่ และเราจะต้องปรับเปลี่ยนยังไงบ้างนะคะ นี่ก็เป็นหกข้อที่สามารถที่จะขยับค่าไตของเพื่อนๆได้นะคะ ท่านไหนที่ยังสงสัยนะคะท่านจะดูแลหรือว่าปรับค่าไตได้อย่างไรก็ทักรดาเข้ามาได้เลยนะคะ นอกจากหกข้อที่รดาบอกเมื่อสักครู่นะคะ อูมิกับฮาร์ทก็เป็นตัวช่วยที่จะเร่งฟื้นฟูนะคะ ในส่วนของค่าไตแล้วก็ดูแลผลข้างเคียงต่างๆที่เกิดขึ้นจากการที่ไตเสื่อมนะ ควบคู่กันกับคุมอาหารด้วยนะคะ สารอาหารรูปแบบเจลอูมิกับฮาร์ทเป็นสารสกัดธรรมชาติค่ะ ไม่ใช่ยาไม่ใช่สมุนไพรไม่ใช่เคมี ก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู แต่เราก็อยากจะให้เป็นค่าเฉลี่ยไว้ หนึ่งถึงสาม เดือน ถ้าเราทานนะคะ เราก็จะรู้สึกว่ามีอาการที่ดีขึ้น และพอครบหนึ่งเดือนถึงสามเดือนเราก็ไปตรวจเลือดดูค่ะ จะเห็นว่าค่าไตนั้นดีขึ้น เพราะว่าอูมิกับฮาร์ทเขาจะไปช่วยฟื้นฟูภายในนะคะ แก้ในส่วนที่ร่างกายของเรานั้นถูกทำร้ายอยู่ ส่วนการคุมอาหารนั้นคือการที่เราไม่เติมของเสียให้กับร่างกาย หรือว่าไม่ทำให้ร่างกายอักเสบมากขึ้น เพราะฉะนั้นต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คุมอาหารอย่างเคร่งครัด แล้วก็ทานสารอาหารรูปแบบเจลท่านก็จะเห็นผลได้ชัดเจน แล้วก็รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักระดาเข้ามาได้นะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ